เปิดพุ่มไม้ความเว้าแฮ่งหลายตั่ว คือพี่อ้ายห่มผ้าหน้าสาว จักหนาวบ่หนาวยามโยยามย่างพู้นว่า <laughs> หวัดดีจ้า มื้อนี้พ้อกับยายอีกแล้ว มื้อนี้ยายสิพามาเลือกหมากคาดเบอร์รี่ ลูกสาวเพิ่นไปเก็บมื้อวานนี่ เพิ่นว่าให้เลือกใบไม้ใบหยังออก แล้วก็เอาใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินเพิ่นว่า เพิ่นว่าให้ยายเฮ็ดไว้ มามาเบิ่งยายสิเฮ็ด นี่กระปุก กระปุกลูกสาวเพิ่นก็ซื้อมาไว้ เลือกใบไม้อิหยังออกบ่ต้องล้าง ยายก็สิเลือกใส่กระปุกไว้จั่งซี้ นี่มันสิเป็นลูกจั่งซี้นี่ ลูกสีส้มส้มนี่ใบไม้จั่งซี้ก็ได้เลือกออก ล้างบ่ได้ เพิ่นว่าล้างแล้วมันบ่แซ่บ ยายก็ว่าแต่ใบไม้ออกว่าซั้นว่า รสชาติมันสิเป็นเปรี้ยวเปรี้ยว เขาสิเอาไว้ท่าเฮ็ดแยมเฮ็ดหยังกินซั้นล่ะ เพิ่นกินบ่คือเราดอก ฝรั่งเรานั่นสิเอาก้อยน้ำพริกกิน เขานั่นสิไว้ท่าเฮ็ดแยม ลูกสาวบอกก็เฮ็ดไว้ ลูกหลานเอ้ยยายก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ ยายบ่มีเวียกอยู่บ้านนั่น อยู่ก็อยู่คนเดียว หกโมงเขาก็ไปทำงานแล้ว ที่แรกยายก็มาเที่ยว ว่าสิมาเที่ยวนำลูกมาหาลูกสามเดือน มาแล้วลูกเพิ่นว่าให้อยู่หกโอเก้าเดือน ลูกสาวก็ต่อวีซ่าให้ให้อยู่เก้าเดือน บ้านถึงกำหนดกลับก็บ่ได้กลับ ก็มาติดอันนี้ละ แล้วก็อยู่ไป อยู่ไปสละนำลูกนำหลาน ถามว่าอยากกลับบ่อยากกลับ แต่กลับบ่ได้ก็อยู่ไปกับหลานกับลูก อยู่ก็บ่ลำบากอิหยังดอก อยู่ก็บ่เงียบบ่เหงาดอก ลูกหลานก็หลาย อยู่นี่ก็ได้ มีแต่ลูกแต่หลาน เทิงหลานเทิงเหลน เทิงลูกสาวเต็มอาญะอยู่นี่ บ่เหงาอิหยังดอกอยู่ก็ได้ ถามว่าคิดถึงเมืองไทยบ่คิดถึง ยายก็คิดถึงลูกเต้าอยู่พู้นก็มี ลูกอยู่เมืองไทยก็มี ลูกชายผู้หนึ่งอยู่เมืองไทย กับพ่อ กับหลานน้อยคนหนึ่ง อยู่พู้นก็ได้ลูกไผ่ อยู่สี่คนอยู่เมืองไทยก็ได้ อย่าเว้าเรื่องอยากกลับอยากกลับมันกลับบ่ได้เราก็อยู่ไป ยายมาสามเที่ยแล้ว มาเที่ยแรกยายก็อยู่หกเก้าเดือน มาเที่ยที่สองยายก็อยู่เก้าเดือน นี่มาเที่ยที่สามยายสิได้อยู่ปีกว่าแล้วนี่ <laughs> บ่ทันได้กลับ <laughs> นี่ล่ะเที่ยที่สามปีกว่าแล้ว กล่องที่สี่บ่เต็มปานใดซ้ำ ได้สี่กล่อง ได้สี่กล่อง บาดนี้ก็สิเอาไปใส่ช่องแข็งได้บัดนี้ เอาไปใส่ช่องแข็งไว้ พู้นล่ะถ้ากินไอ้หน้าหิมะมามันบ่มี จั่งเอาออกมากิน อยู่เมืองนอกอันใดก็กินแต่ของแข็งๆบ่ได้กินดอกไอ้สดๆ เพราะว่ามันเอาไว้สดบ่ได้ มันเน่ามันต้องเอาใส่ช่องแข็งไว้ยามสิกินก็เอามาตั้งไว้ให้มันละลาย นี่ล่ะยายก็เอาใส่ไว้ให้ลูกเรียบร้อย นี่ล่ะ เว้าไปหลายมันยาวมันยืด เปิดภูมิใหม่ความเว้าแฮ่งหลายตั่ว คือพี่อ้ายห่มผ้าหน้าสาวจักหนาวบ่หนาวยามหนูยามย่างพู้นว่า <laughs> ยายก็บ่มีหยังหลายดอกก็ขอให้ลูกหลานอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกเบิดซุผู้ซุคนให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงพร้อมยายด้วย สวัสดีจ้า